อ่าสวัสดีครับ อ่าเปิดคลิปด้วย อี พี ศูนย์ จริงๆอยากจะบอกให้ฟังว่า ทำไมถึงต้องมี อี พี ศูนย์ เนาะเพราะว่าเราไม่อยากให้คน มาลอง ลงทุนตามเดี๋ยวมันจะเจ๊งหมดตูดนะเพราะว่าจริงๆแล้ว ที่ทำช่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อ เป็นการบันทึกพอร์ตแล้วก็วิธีคิดของตัวเอง อยากรู้ว่าในอีก หนึ่งปีสองปีหรือสิบปีข้างหน้าเนี่ยยังจะมี วิธีคิดเหมือนเดิมอยู่ไหม อาจจะเป็นทรงเหมือนไดอารี่แหละแต่แค่มันอยู่บน YouTube แล้วก็มีเสียงของตัวเองด้วย ก็เป้าหมายในการทำคลิป หลักๆณตอนนี้ก็คือ อ่าอยากทำคลิปถือหุ้น สิบปีจริงๆอยากทำคลิปถือหุ้นตลอดชีวิตเลย ว่ามันจะเป็นยังไงมันยังได้อยู่ไหมมันยังเหมือนสมัยของด็อกเตอร์นิเวศหรือว่าคน วี ไอ ดังๆในสมัยก่อนอยู่ไหมที่ว่าถือหุ้นมาแล้ว พลิกชีวิต อืมตอนนี้อาจจะพลิกเป็นอีกแบบหนึ่ง หรือเปล่าอ่าไม่รู้เพราะว่า มันมันไม่เหมือนกันเนาะเศรษฐกิจแล้วก็ ทั้งประวัติศาสตร์ทั้ง การเกิดจริงๆปัญหาการเกิดมัน พอคนมันน้อยอ่ะทุกอย่างมันก็ โตยากหมดเลย การใช้จ่ายมันก็น้อยลงด้วย เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนอกเรื่อง ก็ เพราะฉะนั้นหุ้นทุกตัวที่จะซื้อในนี้คือเงินที่พร้อมเสีย ทั้งหมด จะซื้อหุ้นตัวหนึ่ง ไม่เกินสามไม้ แล้วจะหยุด ถ้ามันลงไปยับขนาดไหนก็จะไม่ซื้อแล้ว จะขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือโดน ลบออกจากตลาดไปก็จะถือไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาไหมหรือมันจะตายไปเลยเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้ลงทุนตามเพราะว่าเงินที่ เอามาลงในพอร์ตนี้เป็นเงินที่ถูกแบ่งมาแล้ว ส่วนการขายก็จะไม่ขายเลย จะถือ อยากได้อารมณ์แบบ เหมือน ซี พี โอ สามบาทจน หกร้อย ตอนนี้มันแตกพาอ่ะก็หกสิบหกบาท ประมาณนี้อยากรู้ว่า ยี่สิบเอ็กซ์ มันเป็นยังไง หนึ่งร้อยเอ็กซ์ เป็นยังไง ถ้าทำได้นะอันนี้คือที่คิดเวลาถือจริงๆแล้ว เวลาเห็นกำไรอยู่ตรงหน้าเงินแกว่งๆก็อาจจะ ทำไม่ได้หรือเปล่านี่ก็ไม่รู้แต่ว่าตั้งใจจะทำแบบนั้น หรือถึงวันนั้นอาจจะลดความเสี่ยง เอาดึงทุนออกมาหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พยายามจะ Diamond Hand ถือ ถืออย่างเดียว แล้วก็ Reinvest ถ้าได้ปันผลมา ก็จะเอากลับมาลงทุนในพอร์ตใหม่ อ่า หุ้นที่จะถูกคัดเลือกเข้ามาในทุกๆ อี พี จะเป็นหุ้นที่ ราคาต้องถูกยับเยิน ราคาต้องยับ คนทั้งตลาดต้อง ต้องบ่น หรือไม่บ่นก็คือหายไปเลย ไม่มีใครพูดเลย เอ่อ น่าจะประมาณนี้แหละ นึกออกประมาณนี้ โอเค แค่นี้แหละ